ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด บอกคำว่ารักออกไปสักดังสุดเสียง กลับได้คืนมาเพียงแต่ความเงียบงัน ฟ้ากลางคืนที่มันไร้ดาวเหงายังไงไม่เทียบเท่าทัน กับหัวใจของฉัน ที่มันต้องการเธอ ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่ร ให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด หัวใจเธอเป็นเพราะฉัน ที่ทำให้มันหยุด
ครับ สวัสดีครับ ชาวโลก ก็สวัสดีเช้าวันพุธที่ 11 สิงหาคมนะครับ 2564 ตี 4:53 น.นะครับ ก็เป็นเช้าวัน ทำงานนะครับ ก็เตรียมตัวจะไปทำงาน นะก็เลย แวะมาคุยกันนิดนึงนะครับ ในเช้าวันที่ 11 นะวันพุธ ก็เป็นกลางวีคนะครับสำหรับการทำงาน ก็ยังคงนะครับติดตามในเรื่องของโควิด -19 นะครับในส่วนของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ มีการระบาดนะครับในส่วนของโควิด -19 นะอำเภอปากช่องแล้วก็โชคชัยนะครับก็ ตอนนี้ก็ กำลังติดตามข่าวอยู่นะครับเนื่องจากมี คลัสเตอร์ที่ มีจำนวนมากนะครับ ติดโควิด -19 และแล้วก็หลายบริษัทแล้วก็มีมาตรการในเรื่องของการ จัดการในเรื่องของการให้พนักงานนะครับแล้วก็ในส่วนของ การ ล็อกดาวน์นะครับในส่วนของ นะตัวพนักงานเองนะครับก็ เพื่อความเหมาะสมนะครับ มาตรการอย่างหนึ่งก็คือการไม่ให้มาทำงานนะครับให้ หยุด งานนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในการเฝ้าระวัง ก็ยังคงติดตามนะครับในส่วนจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเริ่มมีการแพร่กระจายนะครับเป็นวงกว้างแล้วก็ จะมี การระบาดเข้าไปในส่วนของแคมป์คนงานก่อสร้างหรือมันจะเป็นของ โรงงานนะครับ เนื่องจาก มีจำนวนนะครับ คนงานที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพร่ระบาด ค่อนข้างที่สูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังยากนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละบริษัทก็คงจะต้อง มีมาตรการที่คุมเข้มนะครับ มีมาตรการที่ ป้องกันนะครับต้องมีแผนนะครับ เราก็ต้องมีแผนนะครับในแผน1 2 3ยังไงเพื่อจะไม่ให้ นะครับ เจ้าเชื้อโควิดนะครับเข้าไปสู่ ในตัวของโรงงานนะครับ ดังนั้นแต่ละบริษัทก็จะมีการปรับแผนนะครับ ถึงแม้ในหน่วยงานข้าราชการนะครับจะมีในการล็อกดาวน์นะครับ แต่เนื่องจากบริษัทมันก็ต้องมีการ ผลิตนะครับพนักงานก็ต้อง มีรายได้ ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็คือ บางบริษัทที่จำเป็นต้องผลิตนะครับก็ต้องมีกฎระเบียบนะครับ เพื่อที่จะป้องปรามแล้วก็ป้องกันนะครับ อย่างเข้มข้นนะครับ ในเบื้องต้น นะครับ ส่วนหลายๆบริษัทนะครับก็มีในการนำวัคซีน นะครับมาใช้ นะครับมาแจกจ่ายให้พนักงาน ตอนนี้ผมก็ได้ชิโนฟาร์มนะครับเข็ม2นะครับ จากการฉีดชิโนฟาร์มเข็ม2นะครับตอนนี้ก็ วันแรกก็มีอาการนะซึมๆนะครับเนื่องจาก คุยกับคุณหมอนะก็บอกว่าทำไมเข็ม2รู้สึกเจ็บๆนะครับ คุณหมอก็บอกว่าต้องมีเจ็บแน่นอนมีเจ็บมีปวดเพราะว่า เรามีเชื้อวัคซีนในตัวอยู่เข็ม1อยู่แล้วนะครับเมื่อเราฉีดเข็ม2เข้าไปก็1ก็จะมีอาการนะครับเป็นการไปกระตุ้นนะครับกล้ามเนื้อ นะกระตุ้นในส่วนของ ภูมิคุ้มกันนะครับ นะตอนฉีดนี่รู้สึกเจ็บนะครับเจ็บจากกว่าเข็มแรกแต่ก็ว่าก็ ไม่เจ็บมากนะครับ หมอก็บอกว่าจะมีอาการในส่วนของการ ปวด และสิ่งที่จะเป็นผลต่อมาก็คือในเรื่องของ มีการไข้นะครับสุ่มๆร้อนหนาวร้อนร้อนหนาวปวดข้อนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในส่วนของ การฉีด วัคซีนนะครับ เนื่องจาก ในตัวเรามีภูมิคุ้มกันนะครับเพราะฉะนั้น เข็ม2จะมีความเข้มข้นของตัวยานะครับของตัววัคซีนมากขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะมีปฏิกิริยานะครับต่อต้านนะครับในส่วนหนึ่ง นะก็จะมีอาการร้อนๆหนาวๆรู้สึก เหมือนไม่ค่อยสบาย นะครับแล้วก็ นะกล้ามเนื้อ และก็ พวกข้อนะครับจะมีการ ปวดนะครับกล้ามเนื้อก็จะมีการล้าเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ที่สำคัญก็คือในส่วนของคุณหมอนะครับนะก็ได้แจ้งนะครับในส่วนของว่า ก็ต้องมีเข็ม3นะครับเนื่องจาก2เข็มนี่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันนะครับในส่วนของ เจ้า เชื้อโรคโควิด -19 ได้นะครับ ก็ต้องดูอาการอีกประมาณสัก 3-6 เดือนนะก็คือ ถึงจะฉีดเข็ม3ได้ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมีเข็ม3อีกครับเพราะฉะนั้นก็ เราจะมีเข็ม4เข็ม5หรือไม่นั้นก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลายๆคนนะครับก็คาดหวังนะครับว่า เจ้าโควิด -19 เนี่ย จะหายไป อย่างรวดเร็วนะครับบางคนก็ทำนายบางคนก็พูดนะครับว่า เดือนหน้า สิ้นปี แล้วก็ ก่อนปีหน้า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จะไปพยากรณ์ เพื่ออะไรนะครับเพราะว่าในส่วนของ เจ้าเชื้อโควิดก็ยังคงระบาด นะครับ และวัคซีนเข็ม2ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันนะครับ การติดเชื้อ นะครับ ยังไม่ต้องพยากรณ์นะครับเพราะว่า อย่าไปคาดหวัง นะครับตราบใดที่ นาฬิกาปลุกครับแป๊บนึง ในเมื่อนะครับฉีดเข็ม2ก็ ไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อโควิดได้นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปคาดหวังนะครับ เพียงแต่แม้เรามีวัคซีนในส่วนของ การที่ทำให้เชื้อโรคนะครับไม่ไปทำปฏิกิริยาหรือไม่ไปส่งผลให้ เรามีอาการที่มันรุนแรงนะส่วนหนึ่งก็โอเคละ ส่วนเข็ม3เข็ม4นั้นก็ เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของแพทย์ จะหาวัคซีนที่มัน สมบูรณ์แบบนะครับมาได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นแน่นอนอย่าไปคาดหวังนะครับเดือนหน้า สิ้นปีหรือปีหน้า นะเพราะว่า เจ้าเชื้อโควิดมันคงจะต้องอยู่กับเราอีกนานตราบใดที่เจ้าตัววัคซีน ยัง นะฉีดให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้ 100% และตราบใดที่ยังไม่สามารถที่จะป้องกันนะในส่วนของโควิด -19 เพราะฉะนั้นความมั่นใจ เราก็ยังไม่มีนะครับ แต่มันก็ทำให้ใจชื้นอย่างหนึ่งก็คือเราได้นะวัคซีนในส่วนของ ตัวป้องกันนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ต้องการนะครับคือการได้วัคซีนที่มีคุณภาพ การได้วัคซีนที่สามารถที่จะป้องกันนะครับในส่วนของโควิด -19 เพราะอย่างนั้นฉีดไปกี่เข็มมันก็ไม่มีผลนะครับมันก็ไม่ทำอะไรให้ นะครับมันดีขึ้นมาได้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือ การหาวัคซีนที่มีคุณภาพ การหาวัคซีนที่ มันป้องกัน นะครับ เจ้าเชื้อโรคนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ในส่วนของ พี่น้องร่วมโลกนะครับ เราจะได้กลับมานะครับ ในสภาวะกลับสู่สภาวะปกตินะครับ การใช้ชีวิต นะการทำมาหากินการไปทำงาน นะ การเปิดแมสนะครับซึ่งเรา2 ปีนะครับ เราต้องปิดหน้าปิดตานะครับ ก็ จนกระทั่งนะครับตอนนี้ก็คือ เจ้าแมสนะครับเป็นอุปกรณ์ จำเป็นนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือ ต้องใส่แมสกันทุกคนนะครับ เราอยากนะครับเปิดแมสเพื่อให้เห็นรอยยิ้ม นะเราอยากเปิดแมส เพื่อโชว์ใบหน้านะหลายๆคนที่สวยงดงามนะก็จะถูกบดบัง ไปด้วยแมสนะครับ และถูกบดบังรอยยิ้มนะครับ เราอยากยิ้มอย่างภาคภูมิใจนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ตรวจป้องกันนะการเฝ้าระวังการล็อกดาวน์นะมาตรการหลายๆมาตรการ นะก็ ในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ นะล็อกดาวน์นะครับก็อาจจะไปถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะตอนนี้ก็หลายๆคนนะครับก็มีความเดือดร้อนนะครับ ข้าวของก็ขายไม่ได้นะครับแล้วก็คนก็ไม่ค่อยจับจ่ายนะครับทุกคนก็ต่างกลัว นะ หลายพื้นที่นะก็จะออกไปก็ระวังนะครับระวังก็ตามติดตามข่าวสารนะครับในเรื่องของคลัสเตอร์ นะ สำหรับคนที่ทำงานนะก็พยายามที่จะ อย่านะครับ ขยับตัวไปไหนนะครับพื้นที่เสี่ยง นะไม่จำเป็น ไม่ต้องเข้านะครับเพราะเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการ ล็อกดาวน์นะการหยุดงาน นะก็จะส่งผลให้หนึ่งก็คือในเรื่องของ ประกันสังคมนะครับเขาก็จะให้แค่30 วันนะครับในส่วนของค่าแรงนะครับ หลังจากนั้นก็คือเราก็ต้อง นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ลาพักร้อนนะครับแล้วก็ลาต่างๆนะครับสักวันหนึ่งก็หมดนะครับถ้าเกิดว่า เราล็อกดาวน์14ล็อกดาวน์บ่อยๆ นะครับหยุดบ่อยๆนะครับก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เมื่อ หมดนะโควต้าในเรื่องของการลาเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็คือ จะไปไหนให้ระวังนะครับ อย่า นะครับ ทำตัวเหมือนปกตินะครับนิสัยสบายๆนะครับอยากไปไหนก็ได้อยากจะ ชิวๆเฉยๆตรงไหนก็ นะตรงนี้เราไม่รู้นะครับว่า นะคนที่เดินอยู่ นะในส่วนของข้างนอกนะครับ เขาจะมีการนำพาเชื้อมาหรือไม่นะครับอย่าไปไว้ใจนะครับก็คือ ส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ ระวังตัวมากที่สุดนะครับ เราต้องมีมาตรการที่ ป้องกันตัวเองนะครับให้ถึงระดับขั้นสูงสุดนะครับ อาจจะเป็นต้อง สวมชุดมิดชิดนะครับทุกอย่างนะครับไม่ต้องอายนะครับเพราะว่าเวลาเป็นเข้าไปแล้วนะครับ 1ทรมานนะครับ2เสียเวลานะ ตรงนี้ นะครับ เริ่มจากตัวเราก่อนนะครับ มีความมีวินัยนะครับมีความมี การรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังมั่นใจว่านะครับถ้าทุกคนนะครับมีวินัยนะถ้าทุกคน ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อสังคมแล้วก็ ให้ข้อมูลที่เปิดเผยนะครับผมว่านะครับเราก็จะ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ติดโควิดนะครับก็ รักษาและรักษาตัวนะครับ ถ้าไม่ร้ายแรงเดี๋ยวก็หายนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจนะครับอย่าไปท้อ นะครับ เมื่อเราท้อนะเมื่อเราหมดกำลังใจนะครับเชื้อโรคมันชอบนะครับ คนที่ท้อแท้นะครับคนที่หมดกำลังใจคนที่หวัง นะเชื้อโรคมันก็จะนะ เข้ามานะครับสำหรับคนที่ อ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องไม่อ่อนแอนะครับเราต้องพร้อมที่จะสู้เสมอ นะการออกกำลังกายนะครับ การผ่อนคลาย นะอย่าไปเครียดนะครับตรงนี้ช่วยได้นะครับ ก็เช้านี้นะครับก็หอมปากหอมคอนะครับก็เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนะสำหรับ การไปภารกิจการงานนะครับ นะเมื่อเราไปที่ทำงานนะครับส่วนหนึ่งก็คือ การ สัมผัสกับผู้คนให้น้อยนะครับแต่ละบริษัทตอนนี้ก็มีนะครับจัดพื้นที่จัดอะไรนะครับจะไม่มีการที่ไป นะครับ คอนแทคกันมากมายนะครับก็คือ การเผชิญหน้ากันให้น้อยที่สุดนะครับก็คือ ใช้เป็นลักษณะการโทรคุยกันนะครับการวิดีโอคอลหรือการ conference นะตรงนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของ social distance นะครับก็คือ เว้นระยะห่างหรือไม่เห็นหน้ากันเลยนะครับใช้เทคโนโลยีนะครับสารสนเทศ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ คาดว่าครั้งนี้เราคงจะผ่านไปได้ด้วยเร็วนะครับดีด้วยดีและเร็ว นะเราหวังตรงนั้นทุกคนหวัง แต่ส่วนหนึ่งก็คือให้ทุกคน ระวังตัวเองนะครับ เตรียมตัวป้องกันนะครับ ผมว่า เราผ่านไปได้ครับ สวัสดีครับ
จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาเพื่อกินข้าวเย็น กับเขา เพื่อโอบกอดเขา บางเวลา กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำ ไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ขนควาย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ขนควายหากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอบซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำ วนวน คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอบซ้อนซ้ำซ้ำ คงคงซ้ำซ้ำ วนวน คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา